ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการใช้งานเว็บไซต์ของร้านอุบลหล่อยาง ยู บี แอล วาย โก ดอท คอม นะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้สามารถเช็คยางได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเลิกงานหรือว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ขั้นแรกนะคะ ลูกค้าสามารถลงทะเบียนได้โดยแตะที่ลิงก์ที่ทางร้านจะเป็นคนส่งให้นะคะ โดยยืนยันตัวตน เลือกที่จะเชื่อมบัญชีนี้กับ ไลน์ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ไลน์ ของท่านก็จะผูกกับชื่อร้านของท่านแล้วก็ราคาของท่านนะคะ โดยวิธีการเสิร์ชหาสินค้าสามารถทำได้เพียงพิมพ์ขนาด อย่างเช่นเราก็ต้องการจะหายาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ก็จะมีสินค้าและราคาพร้อมกับข้อมูลปียางหรือโปรโมชั่นขึ้นมานะคะ อย่างเช่น ยางมิชลินนะคะ เดือนนี้ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด แอล ที เอ็กซ์ Trail ร่วมจัดโปรโมชั่นเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด ขึ้นไปได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีระบุอยู่ตรงรายละเอียดโปรโมชั่นให้ค่ะ วิธีการ search แบบที่สองนะคะ ถ้าท่านไม่อยากพิมพ์ slash หรือตัว R สามารถเลือกที่จะพิมพ์เป็นตัวเลขเลยก็ได้ค่ะ พิมพ์ สองหกห้า หกศูนย์ หนึ่งแปด นะคะ ข้อมูลก็จะขึ้นมาเหมือนกับรอบแรกที่เราพิมพ์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เลยค่ะ สมมุติว่าท่านเลือกที่จะซื้อยางตัวนี้จำนวนสี่เส้น สามารถแตะที่ใส่ตะกร้านะคะ เลือกพิมพ์จำนวนปรับเป็นสี่เส้นได้ค่ะ และแตะที่ตะกร้าอีกครั้งไปหน้าเช็คเอาท์ค่ะ ท่านตรวจสอบรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว สามารถกดยืนยันการสร้างรายการนะคะ เพียงเท่านี้ออเดอร์ของท่านก็จะส่งมาหาเราค่ะ แต่ทุกๆครั้งทางพนักงาน call center ของเรานะคะ ก็จะมีการ capture ตัวใบจองสินค้าและส่งยืนยันทางไลน์อีกรอบนะคะ หากท่านต้องการจะมาดูว่าคำสั่งซื้อของฉันมีการทำอะไรไปแล้วบ้าง ก็คือสามารถมาแตะที่ตรงขีดสามขีดตรงนี้ เลือกประวัติคำสั่งซื้อ และดูเลขที่คำสั่งซื้อของเรา สถานะตอนนี้ก็คือ pending นะคะ ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้น หากพนักงานขายมีการนำไปทำขั้นตอนต่อไปก็อาจจะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการจัดส่งนะคะ แล้วก็เมื่อส่งเสร็จแล้ว สถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นจัดส่งเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนการใช้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ หากลูกค้ามีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามกับทาง call center ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ